วันนี้ครบสามวันนะคะ ถึงวันตัด ใยผัก ขออภัย ถึงวันตัดใย เห็ดฟาง เราจะไปดูกันค่ะว่าใยจะเป็นยังไงนะคะ เห็ดฟางในแปลงผัก เห็ดฟางใต้ค้างถั่ว โอ้ เส้นใยสามวันค่ะ เส้นใยครบสามวันวันนี้ตัดเส้นใยนะคะ เห็ดฟาง ในแปลงผัก ไปลุ้นอีกกองค่ะ เชื้อสองก้อน อันนี้ก้อนแรก เชื้อก้อนที่สองก็เดินสวย ก้อนที่สองเดินสวยมาก เห็ดฟางแปลงทดลองนะคะ เพาะด้วยตัวเอง ในแปลงผัก เชื้อเดินสวยมาก แต่ว่าจะติด จะจับก้อนไหมไม่รู้นะคะ โอ้ ฝั่งนี้ไม่ติด อุ้ย ตกใจหมดเลย ตัวไอ้นี่ เชื้อ เพาะเชื้อเห็ดฟาง วันที่สามค่ะ ใยเดินสวยมาก ใช้สปริงเกอร์ ใช้สปริงเกอร์ในการตัดใยเลยนะคะ เห็ดฟาง เปิดสปริงเกอร์รดผัก ให้น้ำผักแล้วก็ตัดใยเห็ดฟางด้วยค่ะ อันนี้เป็นแปลงทดลองนะคะ เพาะเห็ดฟางครั้งแรกและทดลองปลูก ใต้อะไรนะคะ ค้างผัก ค้างถั่ว ได้ทั้งรดน้ำผักและได้ทั้งตัดใยเห็ดฟางนะคะ สเปรย์เห็ดฟางพร้อมกันค่ะ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะรอติดตามรับชมนะคะ ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะคะ รอลุ้นไปพร้อมกันนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ